สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่ลิสาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่ลิสาก็จะมาสอนกระดุมจีน ลายเลขแปดค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมี ด้ายตามสีนะคะ เชือก กาว ตัวหนีบตะกร้อ แล้วก็ตัวคริบนะคะ ถักตะกร้อกันเลยนะคะ เส้นยาวนะคะ พับเหมือนเดิมนะคะ ม้วนค่ะ สอดนะคะ ปลายตรงนี้จะเอาไว้สั้นนิดนึงนะคะ ไม่ต้องยาวมากนะคะ ค่ะ พอตะกร้อเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำตัวกันนะคะ ทำขึ้นแป้นกันเลยนะคะ ค่ะ เมื่อตะกร้อเสร็จแล้วนะคะ เรามาทำแป้นกันเลยนะคะ จากหัวตะกร้อมาถึงตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ สุดปลายตรงนี้นะคะ ให้พับจากตรงปลายตรงนี้นะคะ ค่ะ พับเป็นตอนะคะ ให้กดแน่นๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ม้วนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณห้ารอบนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ใช้เข็มหมุดนะคะ กดไว้นะคะ ทิ่มทะลุไปเลยนะคะ ให้มันโดนทั้งหมดห้าเส้นเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ ตรงปลายค่ะ ม้วนจากตรงปลายมาหาตัวนะคะ พับค่ะ ม้วนค่ะ ทำช้าๆให้ดูก่อนนะคะ ค่ะจากนั้นก็ใช้เข็มหมุดนะคะ ทีนึงนะคะ ค่ะ เป็นอันว่าฝั่งตะกร้อก็เสร็จไปแล้วนะคะข้างหนึ่ง เดี๋ยวเราไปทำฝั่งคล้องกันต่อเลยนะคะ ปลายจะเหลือประมาณ อยู่ที่หนึ่งนิ้วนะคะ ฝั่งคล้องนะคะ ประมาณที่หนึ่งนิ้ว นี่นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ พับค่ะ ม้วน ห้าหกรอบเหมือนเดิมนะคะ กลับไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ ม้วนจากปลายนะคะ ค่ะ กลับเลยค่ะ นี่คือฝั่งคล้องนะคะ ค่ะ ไปดูวิธีเย็บกันเลยค่ะ ถอดเข็มหมุดออกตัวหนึ่งนะคะ ที่เราจะเย็บนะคะ เย็บตักตรงกลางนะคะ ด้านหลังนะคะ ทิ่มทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เย็บทะลุนะคะ ให้มันทะลุทั้งหมดห้าเส้นนะคะ ที่เราหมุนรอบไว้เมื่อกี้นะคะ จากนั้นก็ทิ่มตรงกลางค่ะ ถอดเข็มหมุดออกนะคะ เย็บให้เป็นลักษณะ <coughs> กากบาทนะคะ ค่ะ แล้วก็ทิ่มมาฝั่งนี้นะคะ ค่ะ ช้าๆทีละขั้นตอนค่ะ ค่ะ มาฝั่งนี้ค่ะ ค่ะ พับตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ทะลุเย็บคู่กันค่ะ นี่ค่ะ ทะลุกันอย่างนี้นะคะ ค่ะ วางด้ายพันกันนะคะ พับตรงนี้นะคะ เป็นห่วงนะคะ ค่ะ จากนั้นมาก็เข้าคู่กันเลยนะคะ จะได้ที่ประมาณนี้นะคะ นะคะ เดี๋ยววัดขนาดกันนะคะ ความยาวนะคะ ค่ะ ทำเข้าคู่กันแล้วก็จะได้ประมาณ สามนิ้วนะคะ สามนิ้วพอดีนะคะ นี่นะคะ สามนิ้วพอดีจะเป็นไซส์มาตรฐานนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ลิสาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดี